ลองหน่อยไหม สักนิดเติมสักนิด เอาละครับ สวัสดีครับผมวันนี้ผม FreeDoM_ES นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม RoV กันตามเคยนะครับผม
Home,
เฮ้ย
country,
เฮ็ดเฮ้
work. It's all one big battlefield.
นี่มันจอมยุทธ ยังสวย skin เนี่ย แต่ผมมันสาวเขาสาวอ่ะ ผมชอบผู้หญิงมากกว่าสวยๆอ่ะ <laughs> เฮ้ยแต่มันสวยอ่ะ ลองหน่อยไหม สักนิดเติมสักนิด ตอนนี้มีอยู่16คูปองเหรอ พิเศษ อย่างนี้มันสุ่มยังไงวะ โอ้โหสุ่มเป็นโคมไฟเหรอ คุณสามารถเปิดโคมไฟได้สูงสุดทีละ5อัน มา สักหน่อย ผมเติม สักนิดสักนิดแล้วกัน ลองดูเผื่อมันฟุกได้ง่ายๆ โอเคครับผมเติมมาแล้วครับทั้งหมด741คูปองนะครับผม
Okay.
มาลองดูกันสิ ว่าผมจะได้ง่ายๆแบบ ง่ายๆหรือเปล่าเนี่ย เอาตรงไหนก่อนดีวะ ขวาร้ายซ้ายดีงั้นกูเอาซ้ายก่อนแล้วกัน 1 2 3 4 5ชึบ ไม่ กด ไอ้ยา โดนไปกี่บาทแล้ววะเนี่ยกู พนักงานเงินเดือนนะเว้ย 1 2 3 4 5 10เฮ้ย มันก็เหลือเยอะอยู่นะ มีตั้ง40 151คูปองเนี่ยไหนลองเอาริมๆบ้างดิเผื่อฟุก305เฮ้ยมันเริ่มแพงวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ ยเงินเดือนกูเงินเดือนกู กูไม่ใช่คนรวยนะเว้ย แต่มันสวยอ่ะมันก็อยากได้ติดตัวไว้อ่ะได้ไม่เก่งก็ บอกแล้วกูเน้นสวยเน้นหล่อเหรอ ไม่ได้เน้นหล่อนี่ มันสวยจริงแหละผมชอบอ่ะ เอา จะหมดอยู่แล้วเนี่ยอ้าวชิบหายตังกูไม่พอแล้วเนี่ย โอ้ยเหลือ146คูปอง สักครู่ครับเติมเพิ่ม มากูเติมมาแล้วมึงเมื่อกี้140กว่าใช่ไหม ผมเติมไปอีก380กว่าบาทดีแหละเนี่ยได้มา566คูปองนะครับ เอาตรงไหนดีวะเนี่ย ตรงกลางมาแล้วกัน1 2 3 4 5 455คูปองเลยเหรอ ลับตาชึบ เปิดตาขึ้นมาไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่เสือกกูกดอีกหมดลุ้นเลยกู ฮึบ เฮ้ยยังดีเว้ยได้นี่มา skin โอ้ย ก็ยังดีแต่มันไม่ใช่เป้าหมายของกูอ่ะโอ้โหต้องเติมอีกเท่าไหร่วะเนี่ยกู เปิดจะหมดทุกอันแล้วเนี่ย โอ้โห700กว่าเนี่ย เอาไงดีโอ้ยมี531อีกอ่ะ1 2 3 4ไม่พออ่ะ5ถ้า5มัน อ่ะลองดูเผื่อฟุก ฮึส ไอ้ เปิดจะหมดอยู่แล้วเนี่ยโอ้โห ถ้าหมดนี่กี่บาทเนี่ย เย็ดเค ไปมากูว่าจะเปิดสักแค่500นี่มันล่อจะ 2,000 แล้วนะ <laughs> เอาวะ เอาวะเติมให้สุดไปเลยกูหัวร้อนแล้ว เงินเดือนกู <laughs> เฮ้ย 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 เฮ้ยอันไหนดีวะอันนี้ ไม่พอเหรอ ไหนลองสี่อันนี้ดิ เอาละครับมาลุ้นกันได้ไม่ได้สี่อันนี้แหละมันต้องมีสักอัน เอ้ยได้แล้วเว้ย เฮ้ยหมดไปกี่พันวะเนี่ยกู ขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ669บวก669บวก389บวก389 What ท่านผู้ชมครับ ผมโดน skin นี้ไป 2,116 บาทโดยประมาณนะครับ แต่มันก็ยังเหลือนะเหลือ193เห็นนะผมโดนไปประมาณ 2,000 แหละ skin เนี่ย แต่ก็ได้มันละเว้ย ฮีโร่ที่กู ชอบอยู่ตัวหนึ่ง โห ไม่หลอกกูไม่ซื้อเนี่ย
I can't fix it.
เอ้ยลืมไปกดเอาจากซองจดหมาย <laughs> ได้แล้วเว้ย
I am Diana,
โอ้ยได้วูดเบนได้วูแมนมาด้วย
Princess of Themyscira.
เอ้ยมาแล้ว
It's all one big bet.
อย่างหล่อ เอ้ยโคตรสวยอ่ะ ดาบทองด้วยไงล่ะโน่ เป่าคุยแต่กูเล่นไม่เก่งหรอก <laughs> แต่กูชอบ กูก็เอาหมดแหละ ขนาด skin Phoenix ผมซื้อได้เลย skin Phoenix ตอนนั้นผมซื้อไปโดนไปประมาณ 3,000 กว่าบาทอะคิดดูดิ <laughs> ผมชอบจริงถึงตัวละครมันจะไม่ค่อยเก่งเวอร์เหมือนตัวละครใหม่ๆก็เถอะแต่ว่า มันสวยอะ นี่ ได้มาด้วยครับผม 2,000 แต่ผมก็คุ้มอยู่นะผมได้มาหลายตัวเลยแหละ skin เนี่ย เอ้ยได้ตัวละครใหม่ก็ด้วยแบทแมนก็ได้มา เนี่ยแบทแมนว่าเห็น แบทแมนเลย เฮ้ย รับให้หมด รับให้หมด ได้อะไรบ้างวะเอ้ยเมื่อกี้ผมกดผมก็ลืมไปนี่เลยอะ เดี๋ยวก่อนโอ้โหเยอะจังอะไรหนาเนี่ย นี่ครับแบทแมนก็ได้มาผมตัวละครผมไม่เคยมีผมก็ได้มาหมดแล้วเนี่ย แบทแมนก็มาแล้วครับผม เอ้ยเอ้ย เอ้ย ผมว่าผมลืมอะไรไปอย่างหนึ่งนะ ใช่ไหมอ๋อไม่มีนี่หว่าปกติมันจะมีแบบว่าเฮ้ยเอาอะไรที่เราได้ตัวละครซ้ำๆอย่างเงี้ยไปสุ่มเป็น โคมไฟได้อะโอเคครับ ไหนดูเซ ไปทดลอง skin หน่อยดีกว่า
My empire, all is lost. Time and my empire, all is lost. I can't fix it, but my swords will.
อย่างรอ สวมใส่เลย ทีนี้ก็ ไหนทดลองหน่อยเซ้ง ทดลองฮีโร่หน่อยดีกว่า ทดลอง นี่ครับ
Ready to clear out?
มันมีอะไรดีมั่งวะ skin เนี้ย โดนไป 2,000 เลยนะเว้ย Murad ไม่เท่ดิกูไม่ซื้อเนี่ย ไหนทดลองดิมีอะไรมั่ง ชึบ ชึบ เสียงก็เปลี่ยนไปโอเคเสียงฟันเปลี่ยนไป เสียงละครที่เปลี่ยนไป
Tulin? He's like my brother.
ไปดูดิฟุบ
You want to teach him a lesson?
ฟุบ ไอ้ย่าทิ้งดาบไว้ด้วยไงล่ะ
You'll
อ้าว โคตรเท่โอ้โห เดี๋ยวดิโอ้ เย้เชโด ซุป เฮ้ย
For my
ขี่ดาบเลยเหรอ โคตรเท่อะ skin อลังการมาก สุบสุบ ไหนลองดิ ขอ ulti อีกทีหนึ่งสุบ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 
The stars shine in my blades.
สุบ สุบ ฮึสฮึสปุ๊บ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 อียา โคตรหล่ออ่ะ เอ้ยลืมวับกลับไหนลองวับกลับไปดิ เฮ้ยยังมีนกมาคอยส่งใกล้ๆด้วยเว้ย นี่มีต้นไม้มาจากไหนเนี่ย เฮ้ยหล่อว่ะ
My blades move mountains.
เขาสู้กันแทบตายมึงหน้าเปล่าคุยนะ <laughs> ชิวเหลือเกินนะ Murad เฮ้ย โคตรเท่อะ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ ฮึสฮึสฮึส โอเค ว้าดู
Tulin? He's like my brother.
ขี่ดาบด้วยไง ล่ะ
You want to teach him a lesson? You'll have to pay.
โอเคครับ จบการทดลองกันเป็นไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม สวยดีเว้ย ชอบชอบ
6 feet of steel are my only
ชอบตรงนี้มากเลยอ่ะดาบมันแบบ สี่มุมแล้วมันหมุนดาบด้วยอ่ะ เท่ว่ะ โอเคครับงั้นวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ FreeDoM_ES บายบายโดนไป 2,000 เฮ้ย